ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้าคิดว่าความสูงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะมาวัดคุณค่าของผู้หญิง
อือหือ มันแบบมีอิทธิพลมาก
จริงๆเรื่องโซเชียลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก มันเป็นเรื่องที่เราสามารถบูลลี่คนได้ง่ายมาก
อืม
และเราไม่รู้หรอกว่าคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหน้าจอเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงจิตใจเขาอยู่ในช่วงที่แข็งแรงหรือเปล่า
รู้สึกยังไง
หรือว่าอ่อนแอ
อืม
แล้วถ้าเขามาเจอคอมเมนต์ที่มันลบหรือที่มันมากระทบจิตใจเขาอะเราไม่รู้หรอกว่ามันสามารถไปทำอะไรให้กับเขาได้บ้างเพราะว่าเราเห็นข่าวณปัจจุบันนะคะ
อือหือ
มีเด็กหลายคนมาก การฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นสูงมากจาก online bullying cyberbullying เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเขียนคอมเมนต์อะไรก่อนที่จะเขียนอะไรก็ตาม อยากจะให้ทุกคนอ่านอีกรอบหนึ่ง และคิดว่าถ้าเราไปเจอคอมเมนต์นั้นเกี่ยวกับเราเราจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ลบเถอะค่ะไม่ต้องโพสต์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับกลับสู่รายการทอดปลานินฮะ EP นี้นะครับเอสมอน
เป็นแบบ rerun กลับมาอีกแล้วสำหรับผู้หญิงคนนี
จริงๆฮะ
้
แต่จริงๆแล้วเป็น EP ที่พูดน้อยที่สุดเพราะว่าทำงานกันเหนื่อยและหนักมากนะฮะ ก็เลยไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ
ก็เลยจะให้ไปชมกันดีกว่านะคะ ก่อนไปนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยนะจ๊ะ
ใบไว้ก่อนว่าเขาว่ามีมงแล้วนะคะ
มีมงเหรอ
มีมงค่ะ
ลด
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคอะไรกันคะ
ก็จะเน้นแบบสวยหรูในลุคในการแต่งหน้า ถ้าเราไปฟาดให้มันเป็นเหมือนพวกฝรั่งฝรั่งอ่ะพี่ป้อมมันนึกถึงไปถึงตอนที่แบบสมมติช่วงนี้ฉันไม่อยากเอาหน้าโซนเนี้ยมันง่ายมากกับการคัดออกนะอ่ะ 7-8 ตัวเหมือนกันคัดออกไปเลย 7-8 ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วการแต่งหน้าที่มันจะไปประกวดอ่ะมันควรจะมีความเป็น
ค่ะ อืม
unique ที่เขาให้เห็นถึงแบบความแตกต่างสักนิดหนึ่งแบบ
Okay.
เราต้องแต่งหน้าที่มันมีความเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเราเอง
ถูกต้องถูกต้อง สมมุติเราคงฝรั่งแต่ว่าเกิดที่เมืองไทยอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมีความเป็นไทยบ้างไม่ใช่ว่าแต่งไปแล้วมันกลืนไปกับลาตินอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวมันจะจมมันจะหายมันจะตายไปกับลาตินนะคะ
ปกติมันน่าแต่งหน้าเองปะคะ
แต่งเองได้ค่ะ
ชอบสไตล์ไหน
จริงๆ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่วันค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆ เนี่ยเป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางมาก ชอบเปิด YouTube ดูเขาแต่งหน้ากันยังไง แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะคะ ตามแบบแฟชั่นใดๆ จริงแล้วแต่อารมณ์ด้วยนะคะมีอยู่วันหนึ่งหนูเคยแต่ง
เนาะ ถูกต้อง
everyday look นี่แหละค่ะ แต่ว่าเหลือบไปเห็น eyeshadow สีฟ้า หนูก็มาปาดตาเลย
ฟ้าคงสะใจเลยเนาะ
ด้ามีกี่โมงแล้วคะตอนนี้
ใกล้จะ18ใกล้จะ18ใกล้ใกล้ใกล้จะ18ค่ะอร่อยเลย
ฉันว่าไม่พอหรอก18ยุคนี้ต้อง36ช่างผมเราแบบเป๊ะมากนะคะคนนี้ส่งตรงมาเลย
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทำผม
ช่างผมอาจจะเก่งๆนิดนึงค่ะเป็นช่างผมน้องใหม่
โอ้โห
เพราะว่า
จริง
หน้าใหม่ตลอด โชคดีมากได้พี่ปูถ่ายนะไปหลอกล่อพี่ปูมา <laughs> ตอนแรกขอให้ทำชุดเดียวเอามา5ชุดถ้าเป็นลม
สวัสดีครับ เจมส์ครับ CEO ศิวาลัยครับ
นี่
แม่เราให้โจทย์อะไรไปบ้าง
คุณแม่ว่าปล่อยเลยปล่อยให้เราทำเลย
ปล่อยเลย
เราอยากทำอะไรทำ
5ชุดนั้นมีแบบชุดไหนบ้างคะ
ก็มีอันนี้ครับเป็นสีเรียกสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เป็นเขียวๆทองๆนะครับ แล้วก็เป็นงานปัก
ไว้แบบมีชุดเหลือๆให้เอสมอนใส่เน่าๆก็ใส่ได้ค่ะ
อุ้ย ต้องไม่เหลือนะต้องทำใหม่นะเฮ้ย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
รีบไหว้เขาสิเอสมอน
อายุเป็น
อยู่เป็นแล้ววันนี้แบบตีโจทย์ให้แบบว่าพี่อแมนด้าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดราตรี
จริงๆเรามีหลายลุคมากวันนี้ แต่ในชุดราตรีเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นความหวานความเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่เรามีหลายแบบ นี่ชุดนี้ก็แอบเป็นโครงเหล็กนิดนึงนี่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช้เป็นโลหะครับ ใช่ จริงๆพี่เรียนจบโลหะมา
แล้ว อ๋อก็เลยแบบว่าเอามา
<laughs> ใช่
adapt กับชุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ประมาณแล้วก็ชุดหน่อยใช่ครับ
ก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองเนาะที่คนอาจจะไม่เคยเห็นว่าแบบอแมนด้าสามารถใส่ชุดสีนี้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 ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ได้ เราดูหลายอย่างเลยว่าเอ้ยอาร์เมน่ายังไม่เคยใส่สีนี้ไม่เคยใส่สีนี้ แต่คิดว่าน่าจะเข้ากับน้องครับ
เดี๋ยวเราติดตามตอนแบบ finish look แล้วนะคะว่าอแมนด้าออกมาเนี่ยใส่ชุดแล้วเครื่องหน้าผมครบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราติดตามค่ะ
เดี๋ยวตอนบ่ายมีของมิวอีก
ไม่เนาะ คุณแม่มีตัวไหนอะไรดีๆแนะนำบ้างไหมคะ
ก็ชอบนารองพื้นนะแต่ถ้าสมมติว่าด้าถนัดอะไรก็ประกวดก็ผิวมันก็ต้องเป็นผิวแบบเหมือนที่เคยแต่งให้คราวก่อนอะ
มาใช่ไหม มันต้องอยู่นานเนาะ
ต้องอยู่แล้วผิวมันต้องสวยอะสีรองพื้นมันต้องสวยเวลาฝรั่งเขาก็จะดูลึกอะก็ดูตั้งแต่ skin tone ดูรายละเอียดทุกอย่าง attitude สำคัญ เขาก็จะดูความไม่พยายามไม่ try hard อะซึ่งด้าแบบมีอยู่แล้ว ผิวดีมาก
อืมขอบคุณค่ะ หนูพยายามโปะครีมเยอะๆก่อนนอน
ดีมาก จะบอกว่าพี่ใหม่อ่ะเป็นอาจารย์ของช่างผมหลายๆคนนะเพราะชีเป็นอาจารย์อยู่เกตวดีด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริง
ปังมาก
อันนี้กำลังจะพาไปเกาหลีนิดหน่อย ตัดปีกจมูก
อืม ได้ภายใน
แป๊บเดียว
หนึ่งนาที
อย่างสมมุติพื้นฐานการแต่งอ่ะก็เป็นพื้นฐานเดิมๆนั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่าพี่จะสอนก็จะเน้นเรื่องใช้สีกับน้ำหนักมากกว่าพี่อยากให้ด้าถนัดในสิ่งที่ด้าทำมากกว่าถ้าเกิดพี่บอกให้ด้าแบบแต่งแบบนี้แบบนี้คือคนเรามันไม่เหมือนกันกินอาหารก็รสไม่เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเรื่องการใช้สีหรือว่าอะไรแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ เหมือนมาเพิ่มเติมในสิ่งที่เราทำเป็นอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วก็แค่ในเรื่องการใช้สีเรื่องเส้นอ่ะเราก็จะรู้แล้วก็ถ้าสมมติเราแต่งถูกใจตัวเราเองแล้วเราแบบมุมมองที่เราว่าใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความมั่นใจมาก
อันนี้หนูเห็นด้วยค่ะ อันนี้จริง
ใช่เพราะพี่จะไม่แบบเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนอะไรใคร อย่างเรามีดวงตาที่สวยเราก็ควรจะเน้นแต่งให้คนเห็นความสวยของตาเราเนาะมันก็จะมีวิธีแบบ
ค่ะ
แต่งยังไงให้คนเห็นแบบเวลาเราพูดให้เห็นแบบ emotion บนดวงตาของเราอย่างเงี้ยอย่างตอนที่วันที่ final ที่เมืองไทยอ่ะพี่ป้อมก็ชอบนะ
ค่ะ
อย่างวันนี้โดยชุดมันก็จะเป็นแบบออกแดงออกทองขาวนูดอะไรอย่างเงี้ยพี่ป้อมก็เลยจะแต่งตาโทนนูดอมแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างในบางชุดที่มันมีลวดลายเป็นสีทองเงี้ยยากมากชุดนี้
ค่ะ ค่ะ การแต่งหน้าให้เข้ากับชุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าถ้ามันปากแดงนี่คือก็เป็น Asian look เกินไปเขาฝรั่งก็จะไม่ปลื้ม มันจะออกเป็นโทนน้ำตาลแบบว่าสีแบบเบอร์กันดีนิดๆมันจะได้ดูไม่แห้งเหือดจนเกินไป
ค่ะ
ไอ้พวกอย่างเงี้ยเวลาถ้าใช้เป็นฝุ่นเวลาใช้เองอะเวลามันแปะมันจะมีความหนาใช่ไหมแต่พอเนี้ยมันเป็นกึ่งครีมแล้วเราจะต้อง
ค่ะ
blend มันก็จะความบางมันก็จะพอดี
ปกติหนูใช้เป็น glitter ทาตรงนี้
เรามีทั้ง matte ทั้ง glitter ค่ะซ้ำซ้อนเข้าไปอีกยิ่ง stage เนี้ยโอ้โหต้องมีเนื้อรองพื้นไว้สักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่จำเป็นต้องหนาเพราะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนดูจริงๆเขาไม่ได้แต่งหนากันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอขนตาหน่อยยิ้มขนตาจ้า เขาก็มีโครงสวยอยู่แล้วนางแบบ
ปึ๊บ
Oh my god
ยา
กระจกใหญ่ไปหรือเปล่าวะ
เล็กๆค่ะกระจกเล็กๆได้ไหม
ปังมาก
ยังไง
เออให้พี่ใหม่นะ
ไม่ชอบอะไรพูดเลย
ใครจะกล้าวะ
ทำไมเอ้ย
โอ้ไม่เล่นมุกเลยอะทีหลังต้องเล่นมุก
จริงๆหนูคิดว่า
มันบอก
คิ้วมัน
ไม่มันแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันแปลกๆหรือว่ามันแบบ
ตามไม่ทันค่ะคุณพี่ต้องเตรียมกับหนูก่อน
ไม่ต้องเตรียมอันนี้เราอะไรอะไรก็ได้หมดเลย
เรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ
เรียบร้อยแล้วโอ้ยวันนี้สุดปังค่ะ เราใส่ไปทั้งหมด 6 ชุด
6 ชุด
6 ชุด
อืม
แล้วแต่ละชุดเนี่ยมันมีลูกเล่นมีกิมมิคที่ไม่เหมือนกัน
อือหือ
จะบอกว่าแต่ละสีเนี่ยไม่เหมือนกันอีกด้วย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามนะคะ แล้ววันนี้ก็สนุกมาก
ไหนๆก็มาทอดปลานินแล้วฮะรู้สึกยังไงครับรอบนี้กับทอดปลานิน
ค่ะ โอ้ยสนุกเหมือนเดิมค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากรอบที่แล้วเลยแค่มีชุดมาถ่ายแล้วก็
เยอะขึ้นเยอะ
ใช่สนุกขึ้นใช่
ดูจริงจังขึ้น
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันดีมันสนุกค่ะ
ให้อแมนด้าพูดอะไรกับแฟนคลับแฟนๆนางงามหน่อยอ้อนๆหน่อยอ้อนๆ
แฟนคลับหน่อยเออ
อ๋อโอเคก็อยากจะมาออดอ้อนนะคะ
หน่อย
แฟนคลับนางงามก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ แล้วก็คอยเชียร์กันต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใส่สายสะพายไทยแลนด์ด้าก็จะไปสู้แทนคนไทยทุกคน จะทำทุกรอบให้ดีที่สุด และตอนนี้ก็จะไม่หยุดฝึกพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ Hi everyone, I want to tell you all that I've been working really hard towards Miss Universe competition 2020, and I just want all of your support. I'm going to do my best for my country Thailand and just keep supporting me นะคะ
เออแมนด้าออฟดัม
ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ
สนุก
จากห้องเสื้อศิวาลัยนะคะ แล้วก็จากพี่มิวด้วยที่แบบว่าทั้งเครื่องประดับต่างๆนะคะ
ขอบคุณผม7วัน7ทรงกับพี่ใหม่รัชดาด้วย
ใช่คุณใหม่รัชดานะคะ ได้รับเกียรติได้รับเกียรติได้รับเกียรตินะคะ
เลยเอาไม่ออกเลย
รับเกียรติมากแล้วก็พี่ปูสุเมธนะครับถ่ายรูปสวยๆให้เรานะฮะ
ใช่ขอบคุณเหมือนเดิม
ขอบคุณ TPN นะครับที่ปล่อยน้องอแมนด้ามาหาเรา
ที่แบบไว้วางใจ
ขอบคุณที่ให้ด้ามาทางรายการอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
ยินดี
นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
สนุกด้วย
ใช่เลยฮะแต่ตอนนี้นะฮะต้องรีบไปแล้วนะครับเพราะอแมนด้ามีนัดทานข้าวเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวร้านปิด
ร้านอาหารปิด3 ทุ่ม
3 ทุ่มโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้อแมนด้าด้วยนะครับมง3มาแน่ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย